มือเจอแต่เรื่องหนักๆทั้งวัน มาเปลี่ยนอารมณ์ด้วยเมล็ดฟักทองตรามือที่คัดเน้นๆเฟ้นแต่เมล็ดมันๆได้ลองแล้วจะไลค์เมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน
Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษ เริ่มต้นเพียง 6.99 แสนบาท หรือผ่อนเริ่มต้น 4,999 บาท พร้อมกับข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ พร้อมโครงการดีๆ You Drink Don't Drive ด้วยความห่วงใยภายใต้โครงการ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ 5 ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด รอบวันที่ผ่านมาข่าวค่อนข้างจะน้อยแล้วครับ อาจจะเป็นเพราะว่ายูไนเต็ดเนี่ยกำลังเดินทางกลับมาจากเยอรมันนะครับ แล้วก็ฝึกซ้อมทันทีเพื่อรอลงสนามเจอกับเบอร์ลี่คืนวันเสาร์นี้ คลิปนี้คงจะขอมาพูดคุยกันในประเด็นต่างๆ ที่เกี่ยวกับทีมมากกว่าละครับ กับปัญหาที่เกิดขึ้นเพื่อให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยดียิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ ทีมจะต้องปรับต้องเปลี่ยนตรงไหนบ้าง ผมเองก็เป็นเพียงหนึ่งในแฟนบอลที่นำเสนอความเห็นนะครับ ยังไงก็ลองมาแลกเปลี่ยนกันดูในคลิปนี้ครับ ผมขอเริ่มจากสิ่งดีๆที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมคิดว่าความหวังของยูไนเต็ดที่ทำให้แฟนๆรู้สึกดีมากๆในการเชียร์ตอนนี้ ก็คือราสมุส ฮอยลุนครับ เขาแสดงออกชัดเจนว่ามี passion สุดๆ ที่จะเล่นให้กับยูไนเต็ดอย่างที่เราเห็นกันนะครับว่าเขาเป็นตัวจริงแค่ 2 เกม ยังต้องไต่ระดับความฟิตเพื่อจะให้ลงเล่นได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ก็พยายามที่จะวิ่งไล่บอลด้านบน แล้วก็หาพื้นที่ในกรอบเขตโทษอยู่ตลอดครับ ไม่รวมจังหวะสังหารประตูปลุกความหวังนะครับ ซึ่งทำได้ยอดเยี่ยมครับ ส่วนซาคิโอ เรกิลอนนะครับ แสดงให้เห็นถึงความทุ่มเท มีจังหวะหนึ่งนะครับ ถ้าใครจำกันได้ที่เรกิลอนเนี่ยวิ่งตามผู้เล่นบาเยิร์นแล้วก็ไปสไลด์บอลถึงเกือบริมเส้นฝั่งขวาทั้งที่ไม่ใช่ตำแหน่งของตัวเอง หรือว่าไม่ใช่โซนที่ตัวเองต้องรับผิดชอบนะครับ เป็นภาพที่ผมประทับใจมากครับ การสอดขึ้นไปเติมเกมช่วยมาคัส แรชฟอร์ดก็ทำได้ดีแทบจะตลอดเลย ในช่วงที่แบ็กซ้ายบาดเจ็บกันหมดเนี่ย ทีมก็ได้เรกิลอนเนี่ยแหละครับมาช่วย ก็ขอให้แซกิโอยังฟิตแล้วก็ช่วยทีมต่อไปได้ อย่างน้อยก็ในพักนี้แหละครับพูดถึงมาคัส แรชฟอร์ดเองนะครับ เกมนี้พอจ่ายบอลให้เพื่อนมากขึ้น เล่นง่ายขึ้น มองเพื่อนมากขึ้น ทุกอย่างก็ดูดีขึ้น แล้วก็มี1 แอสซิสต์ในเกมนี้ให้กับฮอยลุนครับ เช่นเดียวกับอองโตนี่มาซิยานะครับ ที่แฟนๆหลายท่านชื่นชมเข้ามาว่าเล่นดีขึ้นนะ มีส่วนร่วมกับการเก็บบอลในครึ่งหลังด้วยสำหรับหมากเนี่ยก็ต้องว่ากันไปเกมต่อเกมนะครับส่วนอีกหนึ่งจุดที่ต้องชื่นชมก็คือ passion โดยรวมครับ การบุกไปเยือน Allianz Arena ไม่เคยเป็นงานง่ายสำหรับทีมไหนนะครับ แต่ว่า United ก็พยายามทำเกมรุกในช่วงท้าย แล้วก็บี้จนสกอร์กลับมาแพ้แค่ประตูเดียว ส่วนนี้ก็ต้องชม 2 ลูกของพี่ใหญ่คาเซมิโร่ด้วยนะครับ อย่างน้อยก็แสดงให้แฟนๆได้เห็นแล้วครับ แล้วก็ทำให้แฟนๆที่ตามไปชมที่เยอรมันเนี่ยรู้สึกว่าทีมได้สู้แล้วนะ ทีมไม่ได้ไปเยือนแล้วก็ยอมแพ้ขนาดนั้น ทุกคนพร้อมสู้เพื่อให้ได้แต้มกลับมา แม้ว่าสุดท้ายจะไม่ได้แต้มก็ตามนะครับ แต่ก็ไปยิงที่เยอรมันได้ถึง 3 ประตูครับ นั่นคือจุดที่ดีนะครับ แต่ว่าเรื่องที่ต้องวิจารณ์แล้วก็ต้องเปลี่ยนแปลงมีแน่นอนครับ เรื่องที่วิกตอร์ ลินเดเลิฟนะครับที่ถูกวิจารณ์เข้ามาเรื่องสมาธิ อย่างช็อตที่เสียลูก4เนี่ยเขามองคนเปิดนะครับ อย่างโยชัวคิมิชมองแต่บอลแต่ไม่ได้เช็คตัวที่สอดเข้ามาด้านหลังอย่างมาไตสแตลนะครับทำให้พอแตลได้บอลเนี่ยเขายืนห่างเกินไป แล้วก็ป้องกันลูกยิงของแตลไม่ได้ โอเคแหละอาจจะมองได้ว่าท้ายเกมล้าแล้วหมดแล้วก็ได้ครับ แต่ว่าเรื่องของสมาธิบางทีก็ต้องฝืนฮึดนิดนึง จนกระทั่งเกมจบครับ อีกหนึ่งปัญหาคือแผงมิดฟิลด์ครับ แน่นอนแล้วครับว่าคาเซมิโร่แล้วก็คริสเตียนเอริกเซนเนี่ยมีคลาสอยู่แล้วครับ ในยุคพีคเนี่ยทั้งคู่คือสุดยอดกองกลางระดับโลกแล้วก็ระดับยุโรปนะครับ แต่ถ้าแดนกลางมีหน้าที่สกรีนบอลก่อนแผง back four แล้วก็ต้องมีพลังงานที่สูงมากด้วย ต้องยอมรับนะครับว่าความคล่องตัวแล้วก็แรงของผู้ใหญ่คาเซมิโร่เนี่ยตกลงไป ส่วนเอริกเซนเนี่ยไม่ได้เด่นเรื่องเกมรับอยู่แล้วนะครับ ตรงจุดนี้ก็ต้องรอให้โซเฟียนอัมราบัตแล้วก็คอบบี้ไมนูกลับมา เกมอาจจะดูดีขึ้นนะครับ ทั้งคู่เนี่ยยังซ้อมเดี่ยวอยู่ แต่เชื่อว่าคงกลับมาได้ในอีกไม่นานครับ คือเราไม่ได้ไปตำหนิพี่ใหญ่คาเซมิโร่หรือว่าเอริกเซนนะครับ ทั้งคู่คงเต็มที่อยู่แล้วแหละ แต่ว่าบางทีการหามิดฟิลด์เติมลงมาช่วยในเกมต่อๆไปก็อาจจะเป็นเรื่องจำเป็นครับ ส่วนสกอตแม็กโทมิเนเกมล่าสุดก็ต้องวิจารณ์ตามตรงถึงความทุ่มเทนะครับ โอเคแหละอาจจะตั้งคำถามได้ว่าแม็กโทมิเนเนี่ยฟิตเต็มร้อยหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดฟิตเต็มร้อยหลายจังหวะควรจะไล่ให้สุดกว่านี้ จนแฟนบอลต่างประเทศบางส่วนตั้งฉายาว่าสกอตจ็อกโทมิเนครับ เพราะว่าสกอตเนี่ยจ็อกกิ้งอย่างเดียว หลายจังหวะที่ไม่วิ่งไล่ตามหรือว่าพยายามเบรกเกมคู่ต่อสู้มากเท่าที่ควรครับในมุมของผมเนี่ยแดนกลางสำคัญมากกับเกมรับนะครับ เพราะว่าจะช่วยผ่อนแรงหรือว่าลดภาระให้กับเซนเตอร์แบ็กแล้วก็ผู้รักษาประตูได้เยอะครับ สกอตเนี่ยนะครับคือมิดฟิลด์ที่เด่นด้านพลังงานที่สุดแล้วครับในแผงมิดฟิลด์ที่ถูกส่งลงไป แต่ว่าในเกมล่าสุดเนี่ยเขาไม่ได้ใช้จุดเด่นที่เขามีให้แฟนๆได้เห็นเลย นั่นคือสิ่งที่ต้องปรับอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่ทุ่มเทก็อาจจะต้องเป็นโอกาสของดาวรุ่ง ที่เขารอโอกาสแล้วก็มี passion สูงอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นฮันนิบาลเมสบรีหรือว่าแดนกอร์ครับ หลายท่านฟังมาถึงตรงนี้นะครับก็อาจจะมีคำถามว่าแล้วอันเดรโอนาน่าล่ะ แน่นอนนะครับผมเก็บไว้เป็นประเด็นสุดท้ายครับ แน่นอนนะครับว่าตั้งแต่เปิดซีซั่นมาเนี่ยโอนาน่าเสียไป 14 ประตูจาก 6 เกม เฉลี่ยก็คือเกมละประมาณ 2 ประตูเศษนะครับ โอเคแหละเวลาเสียประตูเนี่ยเราก็ไม่อาจที่จะโทษผู้รักษาประตูไปทั้งหมดนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าหลายจังหวะเนี่ยโอนาน่าก็น่าจะมีปฏิกิริยาที่เร็วกว่านี้ ผมว่าตัวของอันเดรก็รู้ดีแหละครับว่ามาตรฐานก่อนหน้านี้ที่ทำไว้เนี่ยนะครับคนคนนั้นคือดาบิด DKR ครับการเปรียบเทียบย่อมต้องเกิดขึ้น ซึ่งการผิดพลาดส่วนตัวที่เกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะกับลูกที่สำคัญมากต่อรูปเกม อย่างเช่นประตูแรกที่เสียไปต้องยอมรับว่าอันเดรต้องรับผิดชอบนะครับการเป็นตัวแทนของ DKR คุณต้องดีพอ แล้วก็แกร่งพอที่จะรับมือกับเสียงวิจารณ์ และก็แรงกดดันครับ กับจังหวะอื่นๆเนี่ยอันเดรเซฟได้ 5 ครั้งนะครับหลังจากเสียลูกแรก ไม่นับลูกที่โดนยิงไปอีก 3 ลูกหลังจากนั้นนะครับ ซึ่งบางลูกมันก็ยากเกินที่จะเซฟนะครับ บางท่านก็วิจารณ์ว่าหลายจังหวะที่อันเดรเซฟได้เนี่ย มันเป็นจังหวะที่ผู้รักษาประตูต้องป้องกันได้อยู่แล้วครับมันก็เลยมีมุมมองที่ว่าบางทีเนี่ยเราคาดหวังจากอันเดรมากกว่าแค่การเซฟประตูแบบธรรมดาธรรมดาครับ เพราะว่าก็อย่างที่บอกไปแหละครับว่ามาตรฐานเดิมของคนเก่าเนี่ยคือ DKR นั่นเองนะฮะ DKR เนี่ยคือคนที่เคยเปลี่ยนผลแพ้ชนะให้กับทีมครับ จากแพ้เป็นเสมอ จากเสมอเป็นชนะนะครับ อันเดรต้องทำจุดนั้นให้ได้ครับ ฉะนั้นการนับถอยหลังสู่ความเปลี่ยนแปลงตามที่เราได้พาดหัวคลิปเอาไว้ในวันนี้นะครับสำคัญที่สุดก็คือผู้รักษาประตูครับ เพราะว่าถ้าอันเดรทำได้ไม่ดีพออาจจะเป็นโอกาสของนายทวารมือสองอย่างอัลชัยบายินดี ที่ควรจะได้โอกาสลงเล่นบ้าง หรือไม่ในระยะยาวครับ ตลอดซีซั่นนี้ถ้าอันเดรไม่ดีขึ้น ก็อาจจะต้องถึงเวลาในการหาผู้รักษาประตูคนใหม่ต่อไปในตลาดซื้อขายครับ การดึงดาบิด เดเคอา กลับมาเป็นไปได้ในโลกฟุตบอลนะครับ ที่อะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่ก็เชื่อว่าถ้ายังเป็นยุคของเอริกเทนฮากมันเกิดขึ้นค่อนข้างยากครับ ในเวลานี้เราก็คงทำได้แค่ให้กำลังใจนักเตะของทีม แล้วก็วิจารณ์อันเดรด้วยความจริงแบบนัดต่อนัดนะครับ ผมย้ำว่าอันเดรไม่ใช่คนที่ต้องรับผิดชอบทุกลูกที่เสียนะครับ ระบบเกมรับทั้งทีมทั้งกองหลังกองกลางกองหน้าเนี่ยก็ต้องรับไปด้วยกันนะครับ อันเดรไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่รับผิดชอบทั้งหมดนะครับ แต่ว่าอันเดรก็ควรจะลดความผิดพลาดง่ายๆ แล้วก็เพิ่มการเซฟในจังหวะที่เป็นช็อต super save ให้มากขึ้นครับ เมื่อทีมแพ้แฟนๆย่อมคาดหวังถึงการเปลี่ยนแปลง ซึ่งทุกคนต้องช่วยกันนะครับ ก็หวังว่าเกมต่อไปกับเบิร์นลีย์ทุกคนจะปรับทุกคนจะเปลี่ยน เพื่อให้ทีมกลับมาสู่เส้นทางของชัยชนะอีกครั้งนะครับ ท่านใดที่เห็นด้วยหรือว่าเห็นต่างในประเด็นไหนก็พิมพ์คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้เหมือนเช่นเคยนะครับ ขอบคุณแฟนช่องที่สนับสนุนติดตามกันตลอด ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็รับชมคลิปจนจบนะครับ ทั้งหมดเป็นกำลังใจอย่างยิ่งครับให้กับผมแล้วก็ทีมงานทุกคนขอบคุณมากๆนะครับ สามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
ขอขอบคุณเมล็ดฟักทองตรามือ และซูซูกิ